สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เพิ่ม gain Input นะครับ ให้กับช่อง Subwoofer นะครับ ของเจ้าบอร์ดฟ้า สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็มีสมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับว่า มัน สามารถเพิ่ม gain Input ได้ไหมนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าเพิ่มได้เราจะสามารถเพิ่มยังไงนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับสำหรับ การ เพิ่ม gain Input นะครับ ก็มาดูวงจรกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นภาค control ของบอร์ดนะครับ ก็คือ จะแบ่งกันนะครับก็คือ นะครับเนี่ย ฝั่งซ้ายมือ จะเป็นชุดของ Subwoofer นะครับ แล้วก็ ฝั่งทางด้านขวามือ จะเป็นของช่อง กลางแหลมนะครับ หรือว่าช่อง Mid High นะครับ ก็ ส่วนที่เราต้องแก้ Input ก็จะมี ตัวต้านทานอยู่สองตัวนะครับ ที่เป็นตัวกำหนดเกณฑ์ขยาย ของช่องซับนะครับ ก็จะมีตัวต้านทานอยู่ด้วยกัน สองตัวนะครับ ที่ ทำการกำหนด อัตราการขยายของ ไอ ซี Op Amp ตัวนี้นะครับ ก็คือ R ตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า หกแปดสาม นะครับ หรือว่า หกสิบแปด เค นั่นเองนะครับ แล้วก็ R ตัวนี้นะครับ จะครับอ่ะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เขียนว่า แปดห้า บี นะครับ แปดห้า บี ก็คือค่า เจ็ดจุดห้า เค นะครับ อ่า อันนี้เป็นฟ้าที่ไม่ใช่ใช่เจมนะครับ ไม่รู้ว่า เจมใส่มาค่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ทำเหมือนกันได้เลยนะครับสำหรับบอร์ดเจม อ่า หลักการทำงานของ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ อาร์ หกสิบแปด เค นะครับ แล้วก็ อาร์ เจ็ดจุดห้า เค นะครับ Input สัญญาณจะเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับ ผ่าน C สิบ ไมโครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ผ่าน อาร์ เจ็ดจุดห้า เค นะฮะ เข้าในตัว Op Amp นะครับ แล้วก็ออกมาที่ขาหนึ่งนะครับ R ตัวสองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวกำหนดอัตราการขยายนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับ เรามาดูนะครับ ของเดิมนะครับ เขาใส่มา เป็น หกสิบแปด เค กับ เจ็ดจุดห้า นะครับ หกสิบแปด เค ก็คือเอา หกสิบแปด เค ก็เติมศูนย์เข้าไปอีกสามตัวก็เป็น หกหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็หารด้วย เจ็ดพัน ห้าร้อย นะฮะ หรือว่า เจ็ดจุดห้า เค ก็ จะได้ออกมาประมาณ เก้า เท่านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเราอยากให้มันให้เกณฑ์มันเพิ่มขึ้นเราจะทำยังไงนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวต้านทานซะนะครับ อ่า ลดค่าตัวข้างหลังลงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ลดตัว เจ็ดจุดห้า เค ลงนะครับ ก็คือ อ่า ตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า แปดห้า บี นี้นะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้มัน เก้า เท่านะครับ สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นสัก สี่จุดเจ็ด เค นะครับ ก็ จะได้ หกหมื่นแปดพัน นะครับ หารด้วย สี่พันเจ็ดร้อย ก็จะได้ประมาณ สิบสี่จุดสี่ เท่า นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สี่จุดเจ็ด เค นะครับ เท่ากับ สิบสี่จุดสี่ เท่านะครับ แล้วก็ แล้วถ้าเพิ่มเป็น สิบสี่จุดสี่ เท่าแล้ว ยังไม่พอใจ อยากจะลองเปลี่ยนสักเป็นสัก สามจุดสาม เค สามพันสามร้อย ก็ ยี่สิบ เท่า อันนี้ถือว่า ขอไปครับ ยี่สิบ เท่านะครับ ถือว่า อันนี้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่จริงมันต้องมีออสซิโลสโคปดู สัญญาณด้วยนะครับ ว่ามัน ขยายเยอะๆแล้วมันคลิปยอดคลื่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ ลองเปลี่ยนดูได้นะครับว่า เราต้องการค่าไหนนะครับ การเพิ่ม gain input นะครับ ไม่ได้ทำให้กำลังขับของแอมป์เยอะขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะไม่จำเป็นต้องเร่ง volume ของตัวนี้เยอะนะครับ สัญญาณมันก็จะดัง กว่า ตอนที่ gain มันน้อยกว่านะครับ แต่ว่า กำลังที่ออกมาตรงนี้ มันก็ยังได้แค่ร้อยวัตต์ที่สองโอห์มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำให้กำลังเยอะขึ้น แต่ว่า แค่ไม่ต้องเร่ง input ตรงนี้เยอะเฉยๆนะครับ นะฮะ ก็ นี่นะครับ ตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ฮะเห็นหรือเปล่าไม่รู้หน้าเนี่ยครับ จะเขียนว่า แปดห้า บี นะครับ ก็คือเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เค นะฮะ สำหรับการอ่านโค้ดตัวต้านทานก็มีแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้ นะครับ เพราะว่าบางตัวก็จะเขียน เป็นโค้ดมาก็จะ อ่านยากหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ